ตอนนี้ตีห้า ไปเตรียมไปวิ่งแล้ว วันที่ กี่โมงแล้ว ก็ หนาวหนาว ก็นาฬิกา เมื่อวานแบบ การมิน ไปบอกด้วยว่าวิ่งกี่กิโล มันน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งค่ะเอาเวลาเป็นหลัก เรียบร้อยไปกันไปวิ่งกัน มาถึงแล้ว <laughs> หนาว ยืดยืดยืด เดินไปหา เพื่อนก่อนเป็นคุณแม่เรานี่แหละ
ยังบ่แก่เลย
ได้หลานแล้ว เจอเพื่อนแล้ว
แก่อยู่อายุห้าสิบกว่าได้ล่ะ แก่
คนสมัยก่อนก็แก่จังนี้เนาะห้าสิบกว่าก็ได้เนาะ
มองแล้วแห้งซื้อแห้งแก่แล้ว
มาเรียนออกกำลังกายกับอันเป็นคนรุ่นใหม่เนาะคืออยากดูแลตัวเองท่าโค้งท่าครีมกว่าเนาะ
ค่ะแม่น
ท่าครีมออกกำลังกายแล้วก็
เนาะ
แต่งตัวแน่คือว่าเนาะค่ะเนาะ
ใส่เสื้อกระแรงเด้
แม่นอยู่เขี่ยวหมากเขี่ยวหมากว่า
หาที่กินเที่ยวมาเขาวัด
คุยกันยามเช้า
คนคนแล้วเนาะหาสิเนาะ
จ้ะ
เราเจ็ดสิบสามนี่ดิ
โอ้เราก็บ่เฒ่านะเราถึงยังสาวอยู่เลย
โอ้ยบ่ได้รู้
นี่ค่ะแม่นแม่น
ดีใจจัง
โอ้แม่นแต่ก็คือแข็งแรงพลคนก็อุ้ยมีบ่มีก็ ไปแล้ว
นั่ง
งักละแม่น
เพื่อนเขาก็ไปกันหลายคน
น่ะเนาะ
รุ่นแม่ก็ไปกันเบิดแล้ว
บ่คือนะบ่คือคนเจ็ดสิบกว่าคือจังหกสิบต้นๆนี่ค่ะ แม่ก็บ่คือนะเจ็ดสิบก็ได้เนาะ
แม่ก็บ่รู้กับบ่แก่เลยนี่แท้จริงแล้วคนมาเดินออกกำลังกาย
แม่นแม่น
ก็ดูดีได้
แล้วก็ได้คุย
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ ได้ทักทายเขาก็แก่แล้วยางอันป้าได้มาอยู่บนนี้พอตีสี่ก็ได้ยินเสียง
รำคาญบ่ค่ะ
บ่ได้อยู่ไกลเนาะ
แลนมานี่ถ้าปีละฮึ ยี่สิบกว่าปีเนาะ
น่าจะเป็นปานนั่นแหละค่ะ
เนาะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่บ่มีไฟพุ่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้ยพ่อเฒ่าไปวัดมันย่างก็บ่มีหยัง
แม่
ถนนยังบ่เห็นเนี่ย
แม่นแม่น
ตั้งแต่พร้อมกันกับพ่อเฒ่าเจ้านั่นแหละ
เออแล้วก่อน
เดินนำกันเออ
จำได้อีก
อันนี้เริ่มมาตอนลูกแม่เกิด คนลูกคนที่สองเกิด เพราะว่าลูก ลูกคนแรกหันแอโรบิกได้อยู่ พอคนที่สองมันสองคนเบิ่งบ่ไหวเลยเนาะ แล้วแต่เพิ่นตึงเลยมากับพ่อกับแม่ล่ะมากับพ่อก่อนว่าที่แรกนะย่านเด้ มันเป็นแต่ย่าน
แม่นแต่ก่อนมันบ่มีไฟ
แม่นแต่สมัยเฮ็ดถนนทางรอบเมือง
แล้วแล้วทางก็บ่ดีนะ
แม่นแม่น
เลยมาแล่น
อันนี้ก็ถ้าได้มีเทื่อเนาะฟุตบาทนี่เนาะ
ย่านี่มาทีหลังมาทีหลังเราวัดหมู่เรา
เราส่วนมากไงนะจ้าก็เตะตะกร้อก็ดีดอกเขาเจ้าก็ออกกำลังกายกันหมด
เขาเจ้าไปแล่นเขาเจ้าก็บ่ส่วน
เพิ่นว่าอันนี้ว่าไอ้จานสง่าตัวส่วนมาเนี่ย
บ่ละเดี๋ยวย่ามาทีหลังพ่อเลยทีหลังพ่อเบิด
แต่ อันตั้งแต่
เพราะว่า
ปอกคุณนะเพิ่น
จ้ะ เพิ่นไปแล่นข้างนอกแล้วมีคนว่าอันตรายนะ ว่าจานสง่าบ่เลยว่าไปแล่นเพิ่นไปย่างบุงค่าไปแล่นให้หยังถนนใหญ่
เออ
ก็เลยมานี่เนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนมีคนหลายบ่ค่ะ
แต่ก่อนก็บุกบ่หลาย
บ่มีบ่มีแม่ก็มา
มีแต่คนที่เดิน
เพราะบ้านเพิ่นอยู่นี่นะเดี๋ยวหูแต่ก่อนก่อนถึงเฮามาอีกนะ
จ้า
เรามีแอโรบิกบ่ค่ะแอโรบิกมายามใดแต่ก่อนเพิ่นเต้นอยู่หน้าประจันตะ
ค่ะ
ตอนแอโรบิกยังบ่มาเนี่ย
ไอ้เบี้ยวพาเต้น
เป็นเงียบบ่ค่ะหรือจังไดเนาะ
ดีใจจังเลยค่ะพอยามมื้อแลงก็ได้ยินเสียงกลองเขาเต้น
ตอนที่แอโรบิกยังบ่มาเนี่ยก็เงียบไปหมดซื่อๆนี่บ่ค่ะอ๋อพอแต่ก่อนแอโรบิกสิอยู่ประจันตะเนาะ
เอออยู่ประจำ
มื้อนี้เพิ่นเลยเนี่ยเลยว่าก่อนย้ายมาน่ะคือสิเงียบเนาะคือสิบ่มีอีหยังนะ แต่มีคนมาย่างอยู่บ่ค่ะ
มีมี
เพราะว่า สว่างแล้วเดินกับแม่
ไปเอื่นหัว อิหยังกับคุณเอาคุณเอากินอยู่
นี่นะคะ แล้วว่าโอ้ เจ็ดสิบกว่าแล้วเรากะ บ่เฒ่าเด้โอ้ดีใจขอบคุณหลายๆว่าบ่เฒ่า <laughs> บ่ว่าบ่เฒ่าค่ะซั่นดอกไหนเนาะ
เมียเข้าโรงพยาบาล
โอ้
บ้านหมุนค่ะ
โอ้
แต่บ้านหมุนลาสองวัน
ค่ะ เข้าเลยลามเพิ่นได้เนี่ยเนาะ
เข้าเลยลาม
เพิ่นมีประกัน เอาไปพักผ่อน
พักผ่อน
ค่ะยังว่ายังไม่เห็นเลยจะถาม คุยกับแม่เอ้าคือบ่เห็นครับพี่คำตัง
ไลน์มาสองทุ่มกว่า
อ๋อ
วันนี้นะถ้าใครมีประกัน
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ ใครมีประกันไปพักผ่อน ให้ประกันมันก็ต้องไปพักผ่อนให้มันคุ้มค่า
ค่ะ ด้วยนะคะ
พลังเอาให้เมียด้วยเด้อจะได้มาทุกวัน แอน ป้าไม่รู้ว่าเมียไปไหน
แกไป แกไปวิ่ง
ไอ้ที่ชุมนุมจะอยู่บ้านครู ครูเหมียว
ครูเอ ครูเหมียวค่ะ
อ๋อ
ครูเอไปบ้านครูเอ็นค่ะครูเหมียวก็ลงมาอยู่ด้วย
อ๋อมันเมื่อคือบ้านครูแอนเลยไม่ได้เข้าไปดูเฟซเลยว่าเขาไปวิ่งไหนได้อะไรเลยเพิ่งถามครูแอนเมื่อเช้า
แล้วแต่ที่ วัน
เป็น
เป็นวิน
วินเป็น
เอา
บ้านหมุน
เวียน
เอาเอาของผัวไปใช้บ่สิ
เออ มีบ้านหมุน
ฮะ ต้องใส่เอาของผัวไปใช้ แกมองเลือดน้อยอยู่นะเพราะเขาเข้ากับยา คนที่ตายเป็นมะเร็งตับเนี่ย เพิ่นอยู่กับ การใส่ไม้ อยู่ด้วย ตั้งแต่เป็นหนุ่มเลย ใส่ไม้ คน
ไปเจอราชินี วิ่งสวนมาเจอ เขาก็ถ่ายคลิปไว้
ไปวิ่งอยู่ที่ไหนเหรอคะคุณครู
กรุงเทพ
อยู่ที่สถานที่
โอ้เพิ่นแล่นเวลานี้คืออย่างนี้
ใช่ค่ะ เขตหกเด้
โอ้กี่กิโลคะ
วิ่งอ่ะ
ปะทู
แกเป็นทหารเด็กพี่พี่
เสียเพื่อนซ้อมอยู่นะเนี่ยเนาะ
พี่ไผ่แกเป็น
เออ
น้องหน่วยย่อง
ทหาร
ก็เป็นผู้นำ
เออนั่นแหละเป็น
เดี๋ยวต้องรับต่อท้าย
อ๋อนักเรียนไปโรงเรียนละ
สมาชิกน้อยวันนี้ สาวก็ไม่มาน้องชายก็ไม่มา
ไปขอน ซื้ออะไรไปกินดีเนาะอิหยังคะเนี่ย ว่าสิมาซื้อเป็ดเนาะจังโอ้ยยากประเม็ด อ้าวยามได้ไก่บ้านแล้วมีไก่บ้านมาหาสองมือแล้วไปได้ยวน พุ่นน่ะ เอาตัวใดดีฮึ เอาสองตัวเลย อืม เล็ก ไปก็ทำ อร่อย น่าทาน นี่ <coughs> นี่ก็เป็นนึ่งไก่
ไปแม่ไปแม่
โอ้คุณลาติ
กลุ่มใหญ่
โอ้ยพี่จางเอาไปตั้งว่าหลายเมื่อ คุณลาพะยาวโพด
เราเดินเป็นนั่นแบบว่าเออเป็นฝันปลาจะได้เห็นทุกคนอ่ะ หนึ่งสองสาม
เออ ได้ละถ่ายเป็นวิดีโอ
เย้
<laughs> มาเดินทุกวัน เดี๋ยวจะไปเป็นยูทูบเบอร์
โอ้
ให้เขาเห็นว่าเออ
เ
มาออกกำลังกายด้วยกัน
ออกกำลังกายช่วงเช้าค่ะ
เนี่ยทุกวันเลยนั่นไหน
คุยข่าว
อากาศดีค่ะ
คุยข่าวตอนเช้
ค่ะ
วิ่งคุยยามเช้าค่ะ
า
<laughs> เนี่ย เรื่องเล่าตอนเช้า มีอะไรก็มาคุยกัน ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
อ่ามาแชร์ประสบการณ์
ประสบการณ์กัน
ไม่แบ่งรุ่นไม่แบ่งอายุ
มาปลดปล่อย ไม่มีหัวโขนใดๆ
ใช่
<laughs> เพื่อนกันทั้งนั้นค่ะเนี่ย ห้าอัพกันหมด อันนี้สาวสุดนะคะหกห้า <laughs> สิบหกสิบห้าสิบหก สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน เอาตัวหลังมารวมกันค่ะ มาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ <laughs> ไม่มีวันหยุดใดๆ สุขภาพไม่ต้องการวันหยุดเนาะ
ใช่ใช่
สุขภาพก็ยัง
สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ
อ่า เหมือนหัวใจอะเนาะ
อ่า
หัวใจเต้นทุกวันนะ กระทั่งนอนก็ยังเต้นอยู่ใช่ไหมล่ะเนาะ
ใช่ กินข้าวก็กินทุกวัน
หัวใจก็ทำงาน
ออกกำลังกายก็ทำให้เต็มทุกวัน
ทุกวัน เหมือนกินข้าวกินน้ำ เหมือนหลับเหมือนนอนเนาะ
ใช่
ทำได้คนนั้นก็สุขภาพดี จะยากสักหน่อย ก็ยากแต่ที่แรกอะ
ใช่ยากเวลาจะตื่น
เริ่มจากสัก อาทิตย์ละครั้งก็ได้อะเนาะ เดือนละสองครั้งก็ยังดี ค่อยๆเพิ่มขึ้น อ่ะเดือนละครั้งค่ะ
แค่คิดจะ
แค่คิดก็ดีละ
แค่คิดจะออกมาก็เออ
ก็ดีละ
ผ่านละ
สักเดือนละครั้งก่อน แล้วก็อ่ะ ขยับขึ้นสองครั้งอ่ะ แล้วก็อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละสองครั้ง
เอาวันหยุดก็ได้ค่ะ
ค่ะ หรือทุกวันหยุดเงี้ยก็ก่อนเนาะ
อ่า
ทุกวันหยุด ไปไหนก็ถือรองเท้าไปด้วย
ให้เวลาดีๆกับตัวเอง
ค่ะ ลงทุนน้อยค่ะ แค่ชุดวิ่ง กับรองเท้าคู่หนึ่ง จบละ อ่า เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกนะ เสื้อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะได้รู้ว่าเรามาทุกวัน <laughs> ค่ะ
เสื้อก็จะเปลี่ยนไปตามสีวันค่ะ
เปลี่ยนสีวันค่ะ
วันอังคารสีชมพูค่ะ
ชมพูค่ะ
พรุ่งนี้มาเจอกันค่ะว่าสีอะไร โอเค บ๊ายบาย
มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
ค่ะ โอเค เป็นแรง วิ่ง อากาศดี ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว
โคล่าเอากลุ่มบอก
กลุ่มมาแสนพีวิทย์ส่วนกลุ่ม
กลุ่มหรือไม่กลุ่มโคล่า
อ่ะ กลุ่มปะ
ได้ไหม
กลุ่มกลุ่ม
เอา
หนึ่งสองสามเฮ้บ่เฮ้ หนึ่งสองสามฮิว ฮิว <laughs> อันเดียวโดดเดี่ยวแบบเนี้ย โดดเดี่ยวโดดเดี่ยว โอ้เพิ่นจัดหลายมืออยู่เนาะงานศพเนาะ
อันนี้น่าจะแจกกันนะ
เออ ระวังเหยียบขี้หมาเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าได้ค่ะ
ค่ะ
มาโทษได้แค่สิบโลแล้วไอ้แท้ เอาพี่พวงก็จะพอแล้วมั้ง
อ๋ออ๋อจะได้คุยกับพี่พวง
ดูตากล้องเราซะก่อน <laughs> ผู้เชี่ยวชาญ
ไปคุยกับพี่พวงก่อนนะ
จ้ะ บแล่นอะไรมานก ถ่ายฮอดผู้ถ่ายรูปด้วย <laughs> อืมค่ะกิจกรรมยามเช้าค่ะ ได้บุญไปด้วยกันด้วย อ้าวมาแล้วแต่งปะเดินด้วยกัน ด้วยจะไปทำ ยูทูบ ว่ามาวิ่งทุกวัน
เออวิ่งทุกวันเหรอ
มาคุย บอยอยากให้ทำบอกตั้งนานแล้วก็ แต่คิดซั่วจะมาทำปีหกแปดค่อยรวบรวม เป็นแรงบันดาลใจแน่ ช่างมาเถอะเอาที่เราไหวเนาะ
เอาที่เราไหว
อืมไปอายุก็เยอะแล้วล่ะ
ใช่
ไม่ใช่เด็กน้อยละจ้ะจ้ะ
มันคุยกับหมอ หมอที่ย้ายมาใหม่ แกบอกว่า แม่น่ะอยากให้เปิดคลินิกโอ้ย อันตั้งแต่สมัยเรียนละอัดอัดอัด มาเป็น
เฮ้สีสันสดใส ครบทีครบทีเอาไปเลยบอย
หลงเสื้อหลงวันค่ะวันนี้
ที่หนึ่งกา
เป็นอันนั้น เป็นหงส์หงส์
เป็นหงส์เป็นหงส์
เป็นหงส์ หงส์ในฝูงกาแต่นก เด่นเลยวันนี้
ไปแล้วเด่น
โอ้อีผู้นึงกำลังมาหานั่นน่ะอีผู้นึง
สวยมาแล้ววะ
คุณครูคนสวย แมนจนจอยเลยคุณครูคนสวยนะ
จอยจอยไล่
โอ้ วันพฤหัส
คุณครูคนสวย
หัดละซาน
ใส่ไม้เดี๋ยวใส่ไม้เดี๋ยวติดเด้อ
ต่อไปต้องเอาใหม่มาน้ำละ ทุกมือ
พักไป
กินเข้าไปนิดเดียวมันเหมือนโอ้มันกินเข้าไปเยอะนะ
มันเป็นอุปทานไง มันไม่ได้เหงื่อมันไม่ออกไง
พอคิดไปคิดมา
ตอนนี้กำลังเดินรีแลกซ์ต่อไปก็จะไปวิ่ง วิ่งบ้างเดินบ้าง
วิ่งเดินเดิน ไม่ซีเรียส
พอไม่กินเยอะบางทีก็คิดไปโอ้วันหนึ่งเผาผลาญไปตั้งพันแปดพันเก้ากินเข้าไปว่างว่า
กินแล้วมันเริ่มผอมแล้ว
กินได้กินเถอะ ยังกินไม่ได้เลยอยากกิน
แล้วมันต้องเอา
ค่ะหมอสั่งแล้วก็กินบ่ได้เด้อเหมือนเปิ้ลน่ะ
เนี่ยก็นั่นแหละ
หมอได้สั่งนะ
ฟันเนี่ยจะ
กินไม่ได้เลย
โอ้ยฟั
เนาะกินแล้วก็ไม่อร่อยแล้วเนาะฟันไม่ครบเนี่ย
แก้วออกไป
โอ้ยกดเป็นเงินรักษา
นี่นะเป็นกับบ่คือของเขาท่าน
แดงก็จะได้ เต้นกับเขาพูดนะ
วันนี้ไม่มีหมอก
โอ้ยเจ้าตัวเล็กก็อยากมาวิ่งกับเรา เสื้อผ้านะ อ้าวหลายจนตัวเอฟชุดแอโรบิกนี่โอ้ย
ได้ใส่เอฟโรดคุล่า ชุดใดงามๆนำผู้นำแฟชั่น
ใส่แล้วมีความสุข มีพลังด้วย ความเบาหลัง
แยะไม่ซ้ำหน้า <laughs> กันเยอะกันแยะ วิ่งกันไป วิ่งไปพูดไปเนาะ บริหารปอด
ไปคุยไป
มีอะไรก็มาคุยสู่กันฟัง แนวหน้า <laughs> ต่อไปจะร้องเพลงเลย <laughs> วิ่งไปร้องเพลงไป
วิ่งไปก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยค่ะ
ถ้าวิ่งคนเดียวใช่ไหมคะ
ไป
ก็เพลินเพลินเพลินใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้จะทำอะไร
อืม จะ
แป๊บเดียวก็เป็นชั่วโมงเอา
ใช่
วิ่ง
ชั่วโมง
วิ่งถนนต้องสวดมนต์ไปด้วยครับ
เออ
แต่คนเดียวเนี่ยมันมันดึก
ด้วย เตรียมไปวิ่งอีกแล้ววันนี้ มืด มืดอยู่เลย ป้าสิมานอนน้ำอยู่น้ำเล่า มื้อเช้าแล้วก็หนาวแล้วว่าน่ะ อืม ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ได้มาสิบเอ็ดถุง
สวยค่ะ
นี่นะนี่นาติดกันนะ
อืม เดินเดินคุยคุยค่ะ
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจ โอ้ได้สิบเอ็ดถุงกะ
เออได้เข้า
โอ้ เงินผู้ยี่สิบถุงนะ
สิบสิบถุงสิบถุงที่ได้น่ะ
อ๋อสิบถุง
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ดูแลอะไร เอ๊ะ
เกี่ยวเอาที่ซื้อ
ปุ๋ยเปยก็บ่ได้ลงแม่นบ่บ่ได้ใส่
เจ็บไหม
แล้วมีคน
อย่างที่ไทยคอนเทนต์
กดไลค์กดแชร์ไลค์พอแล้วพี่ติ๊ก
ท่านได้ลงพี่สิอาทิตย์หนึงลงเทื่อนึงนะ
โอ้คือโดนแหลงสมือ
โอ้ยมันเกือบต้องตัดต่อใหม่เด้
มีผู้เบิงแค่ละสามคนสี่คนก็ทำมัน
ไปได้เดินด้วย
อันนี้ก็
อย่างนั้นเนาะ
แมน เรามาวิเคราะห์โอ้ มันเหมือนสัตว์เนาะเราเรากินลงไปเนาะ
ก็สะสมเนาะ
เปลี่ยนแปลงเนาะร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลง เริ่มสะสมให้มัน
แล่นถาแล่นถา
เดี๋ยววิ่งเอารอบก่อนเดี๋ยว
โอ้ยไม่สิตามกัน มาถึงแล้ว วอร์มก่อน